กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มาอยู่กับผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคยนะครับนะวันนี้มาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่านะ Tiger P นะก็เป็นรถถังหนักนะของเยอรมันนะครับนะก็มาตามสายนี้ครับปึ๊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 บโดยปลายสายจะเป็นเมาส์นะครับนะก็ใครอยากได้เมาส์ก็เล่นไปสาย Tiger P นะครับใครอยากได้ E100 ก็ไปทาง Tiger 1นะครับนะก็ตามนี้เลยโอเค นะเดี๋ยวเรามาดู status ก่อนนะจ๊ะนะรถถังคันนี้ก็จะแตกต่างจาก Tiger 1ยังไงก็จะอยู่ที่เรื่องเกราะของมันครับเกราะของ Tiger P นี่จะหนากว่า Tiger 1นะครับแล้วก็ อาจจะได้เรื่องความเร็วที่ช้ากว่า แล้วก็ปืนที่โหลดช้ากว่าเล็กน้อยนะครับผมเรามาดูปืนก่อนนะครับปืนเป็นปืนเดียวกับ Tiger 1นะครับก็คือปืน 8.8 เซนนะครับ นะก็โหลดกระสุนอยู่ที่ 7.3 วินาที Tiger 1นี่โหลดประมาณเท่าไหร่วะ5วิ เกือบ6วิประมาณนี้ก็โหลดช้ากว่าประมาณวิครึ่งมั้ง <laughs> เยอะอยู่นะ โอเคก็เจาะเกราะที่ 203 ครับนะความเสียหาย210 นะลูกทองที่ 237 นะครับโอเค นะแล้วก็ Tiger P คันนี้ก็มุมกดจะน้อยกว่า Tiger 1นะครับมุมกดอยู่ที่-6 เท่านั้น นะจ๊ะก็ถือว่าชิบหายจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลือดบ้างเลือดไม่ใช่เลือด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  แล้วก็ Tiger P คันนี้ก็เลือดจะน้อยกว่า Tiger 1 50 นะครับ Tiger 1นี่เลือด 1,500 ใช่ไหมโอเคเรามาดูเกราะบ้างนะเกราะตัวถังของ Tiger P นี่จะหนาที่ 200 นะครับ Tiger 1นี่จะหนาเท่าไหร่วะเดี๋ยวเราไปดูเกราะโมเดลเกราะอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะก็หนา 280 80 เกราะป้อมปืน 100 แล้วก็ 80 80 โอเคเดี๋ยวเราไปดูโมเดลเกราะแบบละเอียดนะครับแล้วก็จะเทียบระหว่าง Tiger 1 กับนะ Tiger P ให้ดูว่าเป็นยังไง นะโอเคครับเรามาอยู่กับนะโมเดลเกราะของรถถัง Tiger P นะครับนะก็จะเห็นได้ว่าเกราะของมันนี่ค่อนข้างจะแตกต่างกับ Tiger 1เล็กน้อยนะครับก็คล้ายๆกับ Tiger 1ครับแต่ว่า นะจุดอ่อนอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะก็ Tiger 1นี่เกราะมันหนา180 80 ใช่ไหมผมจำได้อยู่มันก็ไม่มีมุมเอียงครับคุณผู้ชมครับ Tiger 1นะก็ทำให้ Tiger 1นี่นะครับยิงง่ายกว่าเยอะ นะส่วน Tiger P นี่นะครับก็เกราะตัวถังด้านหน้านี่ก็จะมีจุดอ่อนแค่เพจล่างครับแล้วก็ด้านข้างเล็กน้อยนะครับเล็กๆนะคนที่ยังยิงไม่เป็นก็พยายามอย่ายิงตรงนี้นะครับยิงตรงนี้ไปมันจะหนา200นะครับ แดงๆเนี่ยทำให้ยิงยากมากอย่ายิงนะยิงตรงที่เป็นจุดเหลืองๆนะคุณผู้ชมครับไอ้ตรงเนี้ยด้านข้างแก้มด้านข้างแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ครับนะเพจล่างแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับหากอยู่มุมนี้นะครับก็เพจล่างอาจจะยิงไม่ได้แล้วก็ยิงตรงนี้แทนนะครับอาจจะบางมากขึ้นนั่นเอง โอเค ส่วนเกราะป้อมปืนของ Tiger P นี่จะต่างกับ Tiger 1 นิดนึงนะครับก็ นะหัวจะใหญ่กว่าแล้วก็จุดอ่อนสิวด้านบนจะใหญ่กว่านั่นเองครับทำให้ป้อมปืนของ Tiger P นี่งองแงงมากกว่านั่นเองครับ นะจ๊ะ นะส่วนความหนาก็ใกล้ๆเคียงกันครับนะเกราะคล้ายๆกัน นะก็จะโดยรวมนี่ก็หนากว่า Tiger 1นิดหนึ่งนะก็หนาแบบคนที่แบบล็อกเป้ายิงหรือแบบเล็งไม่ดีก็อาจจะยิงสะท้อนได้ง่ายๆนะครับผม โอเคเรามาดูความคล่องตัวบ้างนะครับ ความคล่องตัวของ Tiger P นี้นะวิ่งได้ที่ 35 กิโลเมตรนะครับถอยหลัง 12 นะส่วน Tiger 1 นี่วิ่งได้ 40 ป่ะวะ ใช่วิ่งได้ 40 ครับถอยหลัง 12 ครับนะส่วนอัตราการเร่งอะไรก็ใกล้ๆเคียงกันครับผม นะก็ดูๆเอาประมาณนี้ นะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู gameplay กันว่า Tiger P นี้มันเล่นยังไงมันต่างกับ Tiger 1 มากไหม โอเคป่ะลุย นะโอเคครับเรามาอยู่ในแมตช์แรกครับในด่านแม่น้ำทรายนะจ๊ะ โอเคห้อง tier 7แล้วก็มีจอนฝั่งเขา3คันฝั่งเรา3คันโอเค นะเรามาดูความเร็วก่อนครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มันลงเนินไม่เอาเอาใหม่ แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าโอนี้หรือเปล่าทำไมโอนี้วิ่งเร็วกว่า <laughs> ชิบหายละ ช่างมันเถอะโอเค นะก็ประมาณนี้ครับความเร็ว นะความเร็วสุด 35 ก็มาตรฐานของรถถังหนักครับ นะตอนนี้เรา ไป ตรงไหนดีวะข้างล่าง ถ้าจอน มี FV ไหมไม่มี FV ใช่ไหมโอเคผมไปข้างล่างก็ได้แต่ว่าจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ไปดีวะ ฮัลโหลเตงผมไม่มีไฟเนี่ยคันนี้นะ ไล่ไปเลยไปเลยไปไกลๆเลย นะตอนนี้ยังไม่มีไฟครับ ต้องเล่นระวังระวังนิดนึง fuck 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 งั้นกูแอบตรงนี้ก่อนอะ ผมนี่ fuck เลย โอเคได้ค่าช่วยเหลือเพื่อนไปเยอะเลย แล้วก็จากระยะไกลนี่รถถังที่ปืนเจาะต่ำกว่า200ก็อาจจะยิงเรายากนิดนึงนะครับ 4 3เฮ้ยเมื่อกี้ผมโหลดลูกทอง เปลี่ยนกระสุนไม่น่าเปลี่ยนกระสุนเลยน่าจะยิงลูกธรรมดาไปก่อน แต่ว่าอยากยิงให้เข้าไงไม่เป็นไร IS ติดปืนเลยมา122โอเค เดี๋ยวไป อะไรของมึงเนี่ย <laughs> อะไรของมึงเนี่ยที่20 What the fuck are you โอ้โอ้อูด้านบนก็มีว่ะ อะไรเนี่ย ELC เดี๋ยวคิดว่ากูยิงมึงไม่ได้เหรอ นี่ มุมเงยกูไม่มีแต่กูก็ยิงได้นะเว้ย เฮ้ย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 อย่าขวางอย่าขวางกูจะตาย ซูนั่นเว้ยซู152นะเว้ยมึงอย่าทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นเหลือทำไมแค่8 HP น่ะไอ้บ้า ทำเป็นเล่นปะอุ้ย ฟัก มึงไปอยู่หน้ากูไปเลยถ้ามึงอยากยิงอ่ะ ยิงแล้วถอยมาเดี๋ยวกูยิงเอง ฟัก เพื่อนยิง โอนี้โอนี้โอ้แหลกแหลกแหลกโอนี้ครับ ได้โปรด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าไม่ยิงมึงก็ช่วยไปทางขวาหน่อยเถอะ เอ้ยอุ้ยอื้อหือ เฮ้ยกูเพียวอ่ะโอนี้ แม่งเอ้ย น่าหงุดหงิด ชิบหายเลยนี่หลบแบบดิจิตอล เอ้ยแม่งไม่เข้าวะ ลูกทองหมดแล้วชิบหายแล้วคุณผู้ชม โอนี้เราม่องขี้แล้ว โอ้ยลูกทองหมดอ่ะคุณผู้ชม ทำไงดี เราอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ หลบได้เว้ยไอ้หอย ดีดีมากกูยิงไม่เข้าเลยโอนี้ อะไรวะ เรียบร้อยตีนพัง ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน โอนี้ตายยังวะโอนี้ตายแล้ว โอเค โอ้ยเหนื่อยเลย นี่ตาแรกก็เอาประมาณนี้ก่อนนะ เพื่อนจ๋าเหลือให้กูยิงหน่อยสิ เออช่างเถอะ มันขึ้นข้างบนเลยนะ ตอนนี้เขาเหลือแค่อะไรนะ MX M4 อยู่นะวะ แล้วก็อะไรวะข้างหน้านี่อะไรนะ KV1 เหรอ เคแป๊บนึง กำลังไปหากูเคลื่อนที่ช้านิดนึง จะไปยิงอยู่นี่แหละ ข้างหลังอย่าเพิ่งเชื่อนะ KV1 นี่มันของฟรีชัดๆหวานหมู หมูตู้เลยอ้าวแม่งไปละ K1 อย่าเพิ่งทิ้งเราไปอ่ะ โอ้ยไปฆ่าจอนก็ได้วะ กระสุนเท่าไหร่295ลูกระเบิดแล้วกัน จะได้
Surprise, motherfucker.
อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย เชี่ยแม่งเลือดเต็มด้วย แม่งเอ้ยกูตายอยู่วะแบบเนี้ย ช่วยด้วยเพื่อน
ส่งฮอนคูไป
เพื่อนจ๋าโอ้โหโอ้โหเพื่อนขอบคุณ ขอบคุณมาก คุณแตงดังๆเลยอ่ะครับ นะครับนะผลของการที่รถถังหนักไม่มี skill ซ่อมนะครับทำให้ซ่อมช้ามากๆนะ โอเคเดี๋ยวจบแมตช์นี้ โอเคนี่ก่อนแมตช์แรกนะตายช่างมันยิง 2,000 ก่อนแต่ตาหน้าเอ็มแตกเลย โอเคนะโดนจอนลงไม่ใช่เรื่องเลยจะจบเกมอยู่แล้ว ลูกจ๋าไปฆ่ามันลูกกลัวอะไรลูก ลูกไปเลยลูกเลือดตั้ง690กลัวอะไร นั่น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  นั่นนั่นนั่น ไปสิลูก นะเขายิงพลาดแล้วฆ่ามันเลยลูกลูกจ๋า บึ้มมันบึ้มมันเพื่อนโอเค นะจบไปสำหรับแมตช์แรกนะครับนะก็โอเคนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> แม่งเอ้ยไม่น่าโดนจอลงตายเลยวะ เอาเอ็มแตกก็เหรออะไรวะ ไม่กูยิงไปแค่ 2,000 เอง 2,000 กับ 1,500 สปอร์ต 1,500 ยิง 2,000 ช่างมันเถอะ นะก็ยิงมาทั้งหมด 20 นัดครับงานยิงโดน 18 จากข้อ 10 นะความเสียหาย 2,266 นะก็บล็อกกระสุนไป 630 นะครับเพราะว่าโดนแต่ลูกระเบิดยิงแล้วก็เอ็มแตกเรียบร้อยจ้า โอ้ย เซ็งเลย เดี๋ยวตา2เอายิงแค่ 3,000 แล้วกันนะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมแน่นอน นะก็ประมาณนี้ครับ Tiger P นะถ้าเป็นลอง top ห้องถ้าเป็น top ห้องนะเมื่อกี้เราต่อไปเอาเป็นเจอ tier 8แล้วกันนะเจอ tier 8แล้วก็ นะจัดหนักๆให้ดูเลย นี่คุณผู้ชมครับก่อนไปนี่ผมแนะนำเลยนะถ้าคุณผู้ชมกำลังฝึก skill รถถังแถวหนึ่งหรือว่ารถถังหนักหรือว่ารถถังอะไรที่คุณผู้ชมเอาไปขึ้นแนวหน้า นะถ้าเกิดเพิ่งฝึกไปแล้ว skill ไม่เต็มเนี่ยคุณผู้ชมอัพ skill ซ่อมนะเว้ย อัพซ่อมนะเว้ยต้องอัพซ่อมเท่านั้นนะเว้ยถ้าไม่อัพซ่อมนี่ จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับผมจะหนีอาจจะจอไม่ทันนะเว้ยถ้าเมื่อกี้ผมมี skill ซ่อมใช่ไหม ผมว่าผมสามารถหลบอัตจรได้นะหลบทันแน่นอนครับเพราะว่ามีเวลาตั้ง10 กว่าวินะถ้าเกิดมี skill ซ่อมอาจจะซ่อมประมาณสัก 7-8 วินะครับก็น่าจะโอเคกว่านี้ นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยให้เจ้าของรหัสไปเรียวเองแล้วกันนะผมก็บอกไว้แค่นี้แหละนะวิธีรี skill ก็อย่างที่บอกไปครับก็ นะไปที่นะในหน้าโพสต์ถังคนนั้นแล้วก็กดตั้งใหม่ครับก็เลือก 20,000 แล้วก็กดรีแม่งเลยโอเคนะตอนนี้ผมไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเงินของเขานะมันแพง ไป นะโอเคครับเรามาอยู่ในแมตช์ที่2ครับในด่านมูโรบันก้านะครับก็อยู่ห้อง tier 8ครับ tier 8เราเท่ากัน แต่แล้วก็มีอาจจะจร ของเขาทำไมเขาจรมันโกงเดี๋ยววะมี L12 ด้วย บ้าเอ้ยเราไปไหนดีตอนนี้มีให้แคบฐานทางซ้าย แต่เราไม่มีมุมกดครับนะรถถังที่ไปตรงนี้ต้องเป็นรถถังที่มั่นใจในหัวหนามากแล้วก็มีมุมกดครับเพราะจะสามารถใช้เนินได้อย่างเต็มที่ครับ นะฉะนั้นเราจะเข้าป่าดีกว่า โอเคครับเจออะไรเนี่ยT37แล้วก็ M6 เพื่อน ทำไมเพื่อนยิงได้แต่ไม่มีอะไรให้กูยิงเลย แป๊บหนึ่งเจออะไรเนี่ย KV3 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตอย่าเพิ่งกระตุกแมตช์แรกกูยังเล่นลื่นอยู่เลยลื่นทั้งเกมในแมตช์แรกเนี่ย เน็ตจ๋าฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้งขึ้นเด้งลงไม่เอานะเตง โอ้โห อุ้ยเชี่ย ไม่มีไฟนี่หว่าคันนี้ผมลืมไป คันนี้ไม่มีไฟครับ skill ยังไม่เต็มร้อย เราต้องอย่าลืมจุดนี้ นะข้างหน้านี้จะมีใครไหม มี S3 KV3 ทางนี้ครับเดี๋ยวนะ มีข้างหน้ามีไหม มีเปล่า โอ้ย เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมเฮีย เฮียแต่กูไม่เอาไม่อ๋อตกใจ M1 เนี่ย M6 นี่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  ทำอะไรทำอะไร ข้านี่คือ Tiger P นะเว้ย ทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรเล่า จัดการมัน ลาดไปก่อนพ่อสอนไว้โอ้ยแหลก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  โอ้โอ้โอ้แหลกมาก กลับบ้านก่อนนะ โอ้แหลกจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้ยเพื่อนขอเถอะ KV3 คันเนี้ยอย่าฆ่ามากเพื่อนเพื่อนจ๋ากูล็อกเป้าแล้วกูล็อกเป้า กูยิงไปอ้าวโดนด้วยแหลกขนาดนี้กูยิงโดนได้ไงเนี่ย นะแมตช์ที่2นี่อาการแหลกลุมเรามากเลย นั่นนั่นนั่น นั่นโอ้โหวับวับวับปิงปิงปิง โอเค ข้างหน้ามีอะไรนะปึ๊บ Where are you อ้าวโดนอีกอะไรวะ ลาเก่งจังเลยช่วงนี้ไว้ตูด
พบเป้าหมายแล้ว
ไป
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึกเป้าหมายปลดล็อกแล้ว
โอเค ผมว่ารถถังเขาน่าจะอ้าวเจอ IS ครับ แล้วก็เจออะไรเนี่ย VKM เอ้ย ไม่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  อุ้ย IS ไม่น่ายิงตีนกูเลย ว่าจะล้าซะหน่อย มา IS เอามาไฟกันใหม่ นะเรามาทำความรู้จักกันใหม่นะเตง อย่าเพิ่งนึงเตง เตง เอา เตงขอล้าเถอะ เตง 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 กูเอาไป5คันแล้วเตง เตงกูลาดแม่งหมดบ้านเลยเตง เตง เตง เอา โถ่เอ้ย ทำไมยิงโดนตีนตะขาบนะ เตง ฉันขอลาดอีกคันเดียวเอง เตง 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 damage แม่งไม่ถึง 3,000 แน่นอน เตง มีอะไรกูยิงมันเนี่ยเตง โอ้ยแหลก แหลก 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 อย่าแหลกได้ไหมเตง อ้าว กูลากแม่งหมดบ้านครับตอนนี้ เลือดต่ำกว่า200กูยิงทิ้งหมด กูลาด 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 กูเอาหมดเลย อ้าว กูเข้าไป8คันแล้ว 9พีท กู9เลยตอนนี้ กูเอาคนเดียว กูลาด ขอเถอะนะ ยิงไปโดนหรือเปล่าไม่รู้ นี่เอาอันนี้ก็ได้คุณผู้ชมครับ ผมไม่เอา 3,000 ละ โคตรทุเรศเลยวะ กูเข้าไป9คันนะคุณผู้ชม อีกคันนึงไม่จะได้10คันแล้ว ถ้ายิงไอเอสโดนนี่กูได้10คันแล้ว อือหือ นี่กูปิงขนาดกูแหลกกันนะนี่ขนาดกูแหลก <laughs> เหี้ย โอ้โห เข้าไป9คันคุณผู้ชม กูทำไปได้ยังไงวะเฮ้ย นะก็ยิงไปทั้งหมด16นัดครับ โดน14 เจาะเข้า13ครับ นะเสียดาย AS มากเลย ผมเกิดจะได้เหรียญเลยว่าไอเหรียญค่า10คันแล้ว เอาเหรียญ8คันก็พอ นะก็ โอ้โห เกลียดยังวะ นะก็นะ Tiger P คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะ ก็อาจจะไม่โชคดีแบบที่ผมเล่นทุกตาอย่างนี้แน่นอนนะ ก็หากเจอกับรถถัง tier 6 tier 5 tier 6นะครับ ก็สามารถสะท้อนกระสุนได้ค่อนข้างจะ โอเคมากนะแต่ถ้าเกิดเจอรถถัง tier 7ที่เป็นรถถังกลางก็อาจจะสะท้อนได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอพวกรถถังหนัก tier เดียวกันหรือว่ารถถัง tier 8นี่ก็ หน้าเกราะของเราก็จะไม่ค่อยหนาเลยนะครับผม โอเค น่าเสียดายเอสว่ะ เกือบได้10คันแล้วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ อุ้ย เซ็งมากเลยคุณผู้ชมอ่ะ เกือบได้10คันแล้ว เกือบได้เหรียญเนี้ย ไอเหรียญอะไรวะ นี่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  เนี่ยไอเหรียญพูเมดัลเนี่ย อุ้ยเสียดาย โอเค เอาอันนี้ก็พอ นะ เหรียญเรลลี่วอลเกอร์ นะ โอเค นะ ก็นะ เผื่อใครสนใจครับ Tiger P ก็ลองวิจัยมาเล่นกันดูนะครับนะ เอาไว้เป็นรถถังเล่นสนุกสนุกได้นะครับนะ ถ้าเกิดจะเล่น แต่ว่าถ้าเกิดอยากไปต่อก็นะ รีบๆผ่าน tier 8ไปนะครับ เพราะว่า tier 8ของ Tiger P นี่แม่งโคตรนรกเลยนะครับ นะ จะโหดก็ต้อง tier 9 tier 10 เลย นะ โอเคนะ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย